ตอนผมมาจีนแรกๆครับผมเห็นผู้ปกครองไปยืนรอรับบุตรหลานหน้าโรงเรียนเนาะผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมมึงไม่เข้าไปรับข้างในวะคือที่ข้างในเยอะแยะมายืนรอกันหน้าถนนทำไม แฟนผมบอกว่ามันเป็นกฎหมายของที่นี่ ไม่ใช่แค่โรงเรียนอนุบาลนะครับโรงเรียนประถมโรงเรียนมัธยมต่อให้คุณเป็นผู้ปกครองเนี่ยคุณจะเข้าไปภายในโรงเรียนไม่ได้นะครับนอกจากว่าคุณได้รับอนุญาต แฟนผมบอกมันเป็นเหตุผลด้านความปลอดภัยเขากลัวคนจะเข้าไปทำร้ายเด็ก ตอนนั้นผมก็คิดไว้ว่าเฮ้ยกฎหมายอะไรของมึงวะทำไมมึงต้องเข้มงวดขนาดนี้วะใครมันจะบ้าเข้าไปทำร้ายเด็กวะ ผมไม่เก็ตเลยนะครับจนกระทั่งเมื่อวานที่เกิดเหตุร้ายขึ้นที่บ้านเรา แล้วกฎหมายเนี่ยครับไม่ใช่แค่ที่ประเทศจีนนะครับหลายประเทศก็มีกฎหมายแบบนี้กัน ความเห็นส่วนตัวผมนะถ้าบ้านเราเนี่ยครับตราบใดปืนยังหาง่าย แล้วคนนอกหรือเป็นผู้ปกครองก็ได้ครับสามารถเข้าไปป้วนเปี้ยนในโรงเรียนเมื่อไหร่ก็ได้ที่อยากจะเข้าไป เหตุการณ์แบบนี้ อาจจะกลับมาหลอกหลอนเราอีกก็ได้ ไม่ต้องเสื้อสีกากีก็ได้ครับสีอะไรก็ได้ ถ้าคนมันมีปัญหาทางจิตคนมันมีความเครียดคนมันอยากจะทำร้ายครับมันก็มาทำได้เสมอครับ